สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยโสธรามาทานอาหารที่โรงอาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ทุกท่านจะชมถึงความงดงามและก็ความอลังการนะคะ มีการรักษาสภาพแวดล้อมมีการปลูกต้นไม้สวยงาม ตลอดจนถึงมีการสร้างอาคารใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์สีก็คือม่วงเขียวนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ที่นี่นะคะเป็นโรงอาหารประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับประทานอาหารกันเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะนะคะ คนข้างนอกก็สามารถที่จะเข้ามารับประทานอาหารได้นะคะ ที่นี่มีราคาย่อมเยานะคะ อาหารอย่างเดียว ยี่สิบห้า บาท สอง อย่างนะคะ เป็น สามสิบ บาทนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม เราเข้ามาที่ประตูด้านหน้าจะมีประตูเข้าและประตูออก มีบริการอะไรคะ นี่คือมีการบริการอาหาร แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเรียนเทอมนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ จะมีล็อกต่างๆนะคะ ที่ให้บริการผลไม้ ให้บริการน้ำ บริการก๋วยเตี๋ยว บริการราดหน้า บริการส้มตำ ลูกชิ้นนะคะ ตลอดจนถึงอาหารตามสั่ง แล้วก็มีที่นั่งนะคะ ที่เป็นสเตนเลสอย่างดีนะคะ ถือว่ามีความสะอาดมากอย่างเดียวทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรายการอาหารกันนะคะ ว่ารายการอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ท่านผู้ชม